คารวะศรีบูรพาในวาระ 117 ปีแห่งชาตกาลด้วยบทกวี ชื่อเพื่อผู้อื่น ต่อสู้ เพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด ต่อสู้เพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด เด่นชัดความเที่ยงธรรมข้ามยุคสมัย อุดมการณ์ที่มั่นคงยึดโยงไว้ สืบทอดความยิ่งใหญ่มายาวนาน วันเวลาเดินทางอย่างซื่อสัตย์ วันเวลาเดินทางอย่างซื่อสัตย์ ความจริงยิ่งเด่นชัดชั่วลูกหลาน ว่าความงามความดีที่เบ่งบาน เพราะเกิดจากจิตวิญญาณที่คงทน ต่อสู้เพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด เด่นชัดด้วยคมคิดไม่สับสน แม้บางห้วงเวลาอาจมืดมน แต่ไม่เคยยอมจำนนต่ออาธรรม มั่นคงแน่วแน่ในความคิด เรื่องใดผิดคันลองไม่ถลำ หรือเอาความก้าวหน้าเป็นธงนำหวังขจัดความเหลื่อมล้ำให้มลาย ยืนหยัดเพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด ประจักษ์ชัดจากงานเขียนดุจเทียนฉาย ตัวอักษรทรงพลังอย่างท้าทายเป็นสายประดิษฐ์พิชิตใจ ยังดำรงคงอยู่เพื่อผู้อ่าน ยังท้าทายเผด็จการผ่านยุคสมัย ยังบาดลึกและลึกซึ้งถึงเนื้อใน ยังสืบไปคู่สังคมนานเท่านาน ยังคมชัดบาดลึกถึงข้างใน บันทึกไว้ศรีบูรพายังตราตรึงขอบคุณครับ